สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวต้นมะเขือพวงไร้หนามนะคะ นี่ค่ะ ปลอดสารพิษนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดยาเลยค่ะ ฮอร์โมนก็ไม่ได้ฉีดใดๆเลยนะคะ วันไหนฝนไม่ตกสักอาทิตย์ก็ได้รดน้ำเขาอยู่ค่ะ ดีช่วงนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้รดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์เขาแล้วนะคะ ปล่อยไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เขาแล้วค่ะ จะไม่เก็บเขาแล้วนะ ก่อนหน้านี้ก็เก็บแกงไปเยอะแล้วค่ะ อันนี้ค่ะเมล็ดพันธุ์เขาค่ะ สวยงามมาก สมบูรณ์ที่สุด มะเขือพวงเขาปลูกง่ายนะคะ ดูแลง่าย อันนี้จะปล่อยไว้เป็นเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ จะบอกว่ามะเขือพวงไร้หนามนี่หายากนะคะ ทุกวันนี้ แต่ตอนนี้ถ้าใครสนใจสามารถทักมาได้นะคะ เราแบ่งปันเมล็ดพันธุ์แล้วก็ต้นพันธุ์อยู่ค่ะ สวยงามมาก นานแล้วนะคะเนี่ย จะเป็นปีแล้วค่ะ ต้นมะเขือพวงต้นนี้ จะเป็นปีแล้วค่ะ มะเขือพวงเขาดูแลง่ายนะคะ ไม่ค่อยมีโรคเท่าไหร่ ส่วนมากก็เนี่ยค่ะ เป็นใบเหลืองก็ปกติของเขาที่จะต้องผลัดใบค่ะ อันนี้เขาโดนตัดพวงไปกินเยอะแล้วค่ะ อันนี้ก็จะปล่อยไว้ ปล่อยไว้ทำเมล็ดพันธุ์นะคะ มะเขือพวงไร้หนามมันก็จะดีตรงที่ว่าเวลาเราเก็บมันไม่เกี่ยวเสื้อไม่ขูดแขนเรา ก็ ก็ดี ข้อดีเขาก็เยอะอยู่นะ ส่วนความดกก็ดกพอๆกัน ความคงทนก็ทนพอๆกันกับ เอ่อ มะเขือพวงที่มีหนามนะคะ แต่คิดว่ามะเขือพวงไร้หนามมีข้อดีเยอะอยู่นะ อืม นี่ค่ะ อันนี้ก็จะทำเอาไว้เป็นกิ่งพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ มีบางกิ่งก็จะเอาไว้เป็นกิ่งพันธุ์ ต้นนี้คือเอาไว้ทำพันธุ์ทั้งกิ่งและทั้งเม็ดเขาค่ะ ทั้งผลทั้งพวงเขาด้วย สมมติว่าเราได้ฉีดฮอร์โมนใส่ปุ๋ยเขาหน่อยมันก็จะดกกว่านี้นะ ใบเหลืองมันก็ มันก็ปกติค่ะที่ว่ามันต้องผลัดใบทิ้ง สำหรับใบเหลืองนะคะ อันนี้คือเป็นธรรมชาติเขาเลยค่ะ ถ้าเราจะทำเป็นต้นพันธุ์เราจะไม่ใส่สารเคมี เราเราเราจะไม่ บังคับให้เขาแบบ ฝืนน่ะ เราจะให้เขาเป็นธรรมชาติให้เขาแข็งแรงมากที่สุด เป็นธรรมชาติมากที่สุด เมล็ดพันธุ์และกิ่งพันธุ์เขาถึงจะแข็งแรงสมบูรณ์ตามธรรมชาตินะคะ เราจะไม่ฝืนเขา นี่ค่ะ อันนี้ก็จะทำเป็นกิ่งพันธุ์สำหรับกิ่งนี้ สามารถ ติดต่อรับต้นพันธุ์แล้วก็เมล็ดพันธุ์ได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะไว้เป็นกิ่งพันธุ์ เนี่ย อันนี้กิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์ค่ะ มะเขือพวงไร้หนามนี่หายากอยู่นะคะ ถ้าใครปลูกเป็นไร่หรือว่าหนึ่งงานนี่ก็สามารถทำ รายได้ให้เราเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราเลี้ยงไก่ไว้ด้วยค่ะ ข้างๆ ทิ้งเศษอาหารมันก็เลยนำพาแมลงวันมาหน่อย แต่ก็ไม่มีผลอะไรค่ะ เรามีไก่ด้วย เราเลี้ยงไก่ อยู่กับธรรมชาติก็เพลิดเพลินดีค่ะ ส่วนอันนี้คือเรา นำกิ่งพันธุ์ที่ที่ให้ดูเมื่อกี้ค่ะ มาปักชำนี่ค่ะ กิ่งปักชำที่เราทำไว้นะคะ ออกรากแล้วค่ะ อันนี้ออกรากแล้วนะคะ รอดทุกต้นค่ะ เพราะผ่านวิกฤตมาแล้ว ใช้เวลาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ ตัวนี้ หลังจากที่ตัดกิ่งเข้ามา อยู่ใต้ต้นแคค่ะ ใบแคก็เลยร่วงใส่ไป นี่ค่ะ ไร้หนามนะคะ ไร้หนาม มะเขือพวงไร้หนาม ธรรมชาติโดยที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ฉีดฮอร์โมน ไม่ได้ทำอะไรกับเขาเลย นอกจากน้ำฝน แล้วบางครั้งเราก็ให้น้ำเขาบ้างนะคะ ให้น้ำก็คือให้น้ำผักอื่นๆ แต่ มะเขือพวงก็พลอยได้รับ น้ำตรงนั้นไปด้วย นี่ค่ะ กิ่งพันธุ์เขานะคะ ที่เราจะไว้ทำเป็นกิ่งพันธุ์ กินมั่ง ปล่อยไว้เป็นเมล็ดพันธุ์มั่งค่ะ แต่ต้นนี้ต้นนี้จะจะทำเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยละ จะเริ่มปล่อย อันนี้จะทำเป็นกิ่งพันธุ์นะคะ อันนี้ก็กิ่งพันธุ์ค่ะ ถ้าใครมีพื้นที่แล้วก็ ว่างๆไม่รู้จะปลูกอะไร มะเขือพวงก็ตอบโจทย์นะคะ อันนี้สำหรับชำใส่ขวดค่ะ รากเต็มเลยค่ะ ออกรากเต็มเลยค่ะ สมบูรณ์ทุกต้นค่ะ สมบูรณ์ทุกต้นนี่นี่ก็ออกราก จะลงดินละ เดี๋ยวจะไปลงดินค่ะ เนี่ยค่ะ รับรอง ไม่ถึง ไม่ถึงสามเดือนคุณก็สามารถ มันก็โตไวนะ มะเขือพวงโตไวค่ะ อันนี้ก็ใช้เวลาอาทิตย์กว่าๆค่ะ ใช้เวลาอาทิตย์กว่าๆ ถ้าไปลงดินก็คงจะโตไวอยู่ เดี๋ยวจะลงดินแล้วค่ะ ไปใส่กระถางก่อน เนี่ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ เรา เราปักชำไว้เยอะอยู่ ถ้าอันนี้ก็เนี่ยค่ะ จะบอกว่าของเขาดกมากนะ มะเขือพวงไร้หนามค่ะ มะเขือพวงไร้หนาม สมบูรณ์ปราศจาก สารเคมีปราศจาก สิ่งตกค้างนะคะ ธรรมชาติสุดๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราเอาไว้เป็นกิ่งพันธุ์หรือว่าเมล็ดพันธุ์เราจะปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติ จะไม่ใส่ปุ๋ย จะไม่บังคับเขาค่ะ จะให้เขาแข็งแรงเต็มที่โดย เป็นตัวของเขาเอง จะไม่บังคับ โดยใส่ปุ๋ยหรือว่าฉีดฮอร์โมน เดี๋ยวให้แก่สักพักก็จะได้ตัดแล้วค่ะ ตัดเก็บแห้ง นี่ค่ะ เพลิดเพลิน ที่สวนเรา ถ้าใครมีที่เยอะๆ สามารถทำธุรกิจได้เลยนะคะ สำหรับ มะเขือพวงไร้หนาม สวยงามมากค่ะ อันนี้คือภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่งมะเขือพวง นี่คือราก รากที่เรากำลังจะลงดินนะคะเนี่ย นี่ลงกระถางแล้วค่ะ สวยงาม ขอบคุณมากนะคะที่รับชมและติดตาม